เคยคิดมาว่าเวลาเสื้อยืดที่เราใส่เนี่ยบางครั้งมันก็เป็นลายธรรมดาธรรมดาเกินไปคือแบบว่าโหลเดินไปที่ไหนก็เอ้าเจออีกแล้วเจออีกแล้วเหมือนเราเนี่ยอย่างผมมีอยู่ตัวนึงเนี่ยไหนเนี่ยเห็นไหมมันก็ธรรมดาธรรมดาโอ้โหนี่โหสมัยที่ฉันแบบเพิ่งเกิดเลยคุณทันเดยมันธรรมดาไงคือไปที่ไหนก็เห็นลายอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ลายพวกเครื่องดื่ม ชูกำลังหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อที่สกีลายซ้ำๆมีแบบลายของธนวัลเนี่ยมีไหมโอ้โหเข้าทางเลยนะฮะวันนี้ s อสบี B และคิดใหญ่เนี่ยจะพาไปดูคุณอยากได้หน้าคุณใช่ไหมเสื้อยืดก็จะเป็นหน้าคุณจริงเหรอถ้าคุณอยากได้เสื้อยืดที่เป็นหน้าแฟนคุณ<ๆ>ก็จะได้เสื้อยืดหน้าแฟนคุณก็คือทำรูปเราเอาไว้ไปให้แฟนใส่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะยอมใส่ป่าแต่เอาง่ายๆว่าเราอยากได้รูปอะไรค่ะสามารถที่จะสร้างสรรค์เข้าไปในเสื้อยืดได้ทั้งหมดเลย,เลยเนะครเปไปยังไงไปติดตามได้จากเ b และคิดหยาดครับเชิญค่ะ ธุรกิจยอดนิยมสําหรับวัยรุ่นในตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหมครับแน่นอนมีการตั้งเว็บไซต์มาหรือว่ามีการโพสต์ใน a c e b o o k นะครับในการขายเสื้อผ้าแล้วก็นําเข้าเสื้อผ้ามาจากทางต่างประเทศเข้ามานะครับหรือว่าผลิตเองก็ตามส่วนหนึ่งนะครับก็มีการนําศิลปะเข้ามาใช้ทําให้เสื้อผ้าของตัวเองนั้นเป็นเอกลักษณ์นะครับวันนี้ผมพามาที่ตลาดนัดสวนจะดูจักนะครับมาดูไอเดียแปลกๆที่น่าสนใจครับพาไปดูกันเลยครับ ผู้ชมตามผมได้นะครับผมเตรียมเองนะครับนี่แต่ว่าไม่ใช่เจ้าหมีพันธุ์ตัวนี้นะแต่ว่าดูหล่อขึ้นใช่ไหมฮะโตอ้ว,วนขึ้นเล็กน้อยหน,น้าตาดูหล่อขึ้นนี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านไก่สามเสื้อมีเรื่องนะครับและก็อยู่กับน้องทั้งสองท่านที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ไอเดียดีๆแบบนี้นะครับกับทางน้องพีทและน้องโอ๊กนะครับนี่สวัสดีครับ,รบนี่ขอดูเสื้อก่อนเลยนี่จุดเด่นของร้านครับที่เรามาวันนี้เพราะว่า เสื้อยืดหน้าเหมือนเหมือนไหมฮะเจ้าของคุณพีทกับรูปที่เสื้อเหมือนกันจริงๆเลยไอเดียนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงบ้างเสื้อยืดหน้าเหมือนอ๋อถ้าถ้าเสื้อหน้าคนอันนี้จะเรียกเป็นเสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณครับเน,นเซ็ปต์ก็คืออันนี้นี่ผมจะคิดมาจากว่าคือผมอยากจะเอา ศิลปะที่สไตล์งานที่ผมชอบครับมาบวกกับจะจะจะเอายังไงให้มาผสมกับคนได้นะยครับก็เลยเอาเป็นหน้าของคนนะครับมาผสมกับกับสไตล์ที่ผมชอบออกมาเป็นชื่อหน้าคนก็แสดงว่ามีหัวศิลปะพอสมควรเลยก่อนหน้านี้ทําอะไรครับก่อนหน้านี้ผมก็วาดการ์ตูนครับแล้วก็เคยเขียนสคริปเตอร์ให้กับบริษัทแอนิเมชันนลยครับ แพ้วตอนหลังก็ลาออกมามาทําแบบเต็มตัวเลยใช่ครับตอนมาทําเริ่มต้นทําอะไรบ้างได้ข่าวว่าตอนแรกไม่ได้ทําเป็นเสื้อยืดหน้าเหมือนลักษณะแบบนี้ไม่ได้เป็นหน้าคนแบบนี้แต่ว่าทําเป็นตัวเจ้าแบรนด์ผ้าเหมือนที่ผมเล่นอยู่ที่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะตอนนั้นเป็นไงบ้างอันนั้นมันจะเป็นอันนี้จะเป็นคอนเซปต์เสื้อมีเรื่องราวครับก็คือมันย่อมาจากเป็นชื่อเป็นชื่อร้านเหมือนกันเป็นไก์สามเสื้อมีเรื่องก็คือย่อมาจากเสื้อมีเรื่องราวเสื้อ มันจะเป็นคอนเซปต์แพนด้าแล้วก็มีสตอรี่เกี่ยวกับไวรัสแพนด้าระบาดท,ที่ระบาดไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วก็พวกทุกสิ่งทุกอย่างอย่าง,างเช่นฝนหรือว่าตะบ,บองเพชรอะไรเงี้ยมันก็กลายพันธุ์เป็นแพนด้าแล้วผมเอามาใส่บนเสื้อแล้วมันก็จะมีสตอรี่เป็นเร่มอย่างเงี้ยครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ<ช>อยากเห็นเสื้ออยากเห็นเสื้อมีไหมมีไหมแพนด้าแต่ละตัวก็จะมีเรื่องของมันนะครับครับอ๋อ นี่อาอาแล้วผมด้าก่อนนะฮะโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนี่เป็นเรื่องของตัวนี้นะ<อ>ครับ,รบอันนี้ก็จะเป็นเรื่องมาจากฝนเลยครับก็ค,บคือในในเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามีตัวเนี้ร้อนมากจนละลายเนี่ยนี้ก็เป็นภาพตอนที่มันละลายแล้วมันก็เละเหยขึ้นไปบนฟ้าพอเจอเพื่อนเยอะแยะมันก็อยู่กันแน่นจนอึดอัดแล้วมันก็แบบ ระเบิดสุดท้ายมันระเบิดลงมาเป็นฝนทันด้ายอ๋อขายเป็นไอเดียว่างั้นใช่ครับคือเสื้อผมสาหรับผมผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อที่สวยเฉยเฉยอะเดินไปมันก็จบแค่คําว่าสวยครับแต่ว่าของผมจะทําให้มันมีเรื่องราวออกมาต่อยอดออกมาให้แบบคนใส่ก็จะรู้ว่าเออมันมีสตอรี่อยู่นะอย่างเงี้ยครับเน้นเรื่องของสตอรี่แล้วก็ใช่ตัวการ์ตูนหรือว่าวาดหน้าเหมือนหรือว่าเป็นเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจใเน้นเรื่องนี้เป็นหลักใช่ครับอย่างตอนแรก ที่ได้ทำมาเนี่ยลำบากไหมฮะกว่าจะคิดเป็นพอ็อดเรื่องออกมาได้ก็ปกติผมชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้วครับ,รบมันเหมือนเป็นงานต่อยอดจากสมัยมหาลัยมากกว่าว่าคือเราคิดก่อนตอนตอนที่คอนเซ็ปต์มันกำเนิดก็คือมันมีเรื่องเกี่ยวกับแพนด้ากับกวางตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็ต่อยอดมาต่อยอดจากตรงน,นั้นมาต่อมาเรื่อยๆครับอพอแบบเราเ,เรา,เรา,เ,ราเราออกจากงานมาแล้วเราก็อยากจะทำเสื้อก็มา บวกกันรวมกันแ่าวก็ต่อยอดออกมาอีกอ๋อครับอ่ะมาถามน้องโอ๊กบ้างทําธุรกิจนี้มานานเท่าไหร่แล้วฮะผมก็ที่จริงก็เริ่มทํามาตั้งแต่เริ่มได้กับเขาแต่ว่าไม่ได้เข้ามาเต็มอะครับเพราะว่าผมก็ทั้งเรียนเราก็เพิ่งได้เริ่มทํางานครับแต่ตอนนี้ก็เข้ามาเต็มที่แล้วครับเพราะว่าเพิ่งออกจากงานมาอืมก็เลยมาช่วยเต็มที่เลยใช่ครับนี่ครับนี่จะเป็นเสื้อคอนเซ็ปต์แรกนะครับผมหน้าเหมือนคุณโอ๊กเป๊ะเออ โอ oh, ้สวยเลยนะ <doubling S 1> <c> ครับอันนี้คือแบบอย่างนี้อ่ะวางคู่ไายถ่ายหน่อยนี่นี่อ่าอ่าเหมือนเหมือนเดะนะครับเหมือนเด้อ้านี่คือแบบแบบหน้าอย่างเดียวแบบหน้าอย่างเดียวครับแบบหน้าอย่างเดียวอมีแบบอื่นด้วยว่าตามรูปอะไรเงี้ยครับก็จะวาดตามรูปที่ส่งมาให้สามารถวาดเต็มตัวได้ นี่ก็เป็นไม่หญิงเลยๆหรือว่าจะวาดใช่ครับหรือว่าจะวาดแบบเป็นตัวการ์ตูนเป็นล้อเลียนล้อเลียนใช่เหมือนท่าเอสดีครับแต่ก็จะเป็นสไตล์เราอันนี้อันนี้ใครครับอันนี้แม่ผมครับก็บอกได้ว่าอยากจะใส่ชุดอะไรเราก็จัดให้ได้ครับอ่าเท่าไหร่นะสองสองอาทิตย์ใช่ไหมครับใช่สองสองอาทิตย์อันนี้ก็จะเป็นสไตล์น้องชายผมก็คือน้องผมก็เป็นนักวาดการ์ตูนเหมือนกันครับก็เขาก็จะวาดเป็นสไตล์คอมิกของเขาอะครับ ที่คนมาให้ทำโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหน้าเหมือนทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะมีแบบอื่นไหมมีให้มาทำอะไรลักษณะอย่างอื่นไหมก็มีตอนนี้ผมก็เริ่มทำเสื้อรุ่นนะครับครับก็คือแบบอย่างล่าสุดที่ทำไปคือเทำเป็นหน้าอย่างเงี้ยครับสี่สิบคนก็คือหน้าใครหน้ามันอเงี้ยสี่สิบแปดคนยกห้องอะไรใช่ทำยกห้องหรือว่าอืมแล้วก็จะมีชื่อโรงเรียนอะไรอยู่ข้างล่างอ๋อส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น เป็นแบบผมก็จะทําเป็นหน้าคนหนิครับแต่ว่าทําเป็นหน้าเล็กๆเล็กๆทั้ง5้าิคนอยู่ในเสื้อตัวเดียวก็ทำเป็นอย่างนี้ต้องถามก่อนเพราะว่ามันมันเป็นงานฝีมือนะราคาถ้าเกิดสมมติทําหลายคนเนี่ยแพงกว่าปกติป่ะครับก็ราคาถ้าแพงเลยมันแล้วแต่เทคนิคครับคือถ้าสมมติว่าอย่างถ้าเกิดว่าผมทําเป็นลายเดียวในตัวเดียวอะครับมันก็จะขึ้นบล็อกได้พอขึ้นบล็อกราคามก็จะดรอปลงแต่ถ้าเกิดว่าทําเทคนิคนี้คือมัน คือมันความพิเศษของมันคือมันสามารถทําตัวเดียวได้สั่งตัวเดียวก็ได้แล้วเวลาทําตัวเดียวมันก็เลยจะแพงกว่าครับปาจากตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยตั้งแต่เป็นนักศึกษานะครับแล้วก็มาทํางานเล็กน้อยทํางานประจําแล้วก็มาเริ่มต้นทําธุรกิจด้วยตัวเองทีนี้มาเริ่มต้นที่นี่ตลาดนัดสวนจดีจกักรตอนทำเนี่ยมันต้องมีการปรึกษาใครไหมแล้วก็ไปมีการตรวจสอบเรื่องของการที่จะตั้งร้านเนี่ยมันทําได้ยังไงบ้างครับ ก็ปรึกษาใครไหม,มก็มีนะครับ,รบก็จะมีเหมือนผมก็จะมีโค้ชการเงินที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องจะ manage ร้านยังไงบัญชียังไงอะไรครับดูเหมือนกันแล้วก็ไปเข้าไปเข้าคอร์สเรียนเหมือนกันแบบเขียนแผนธุรกิจยังไงแล้วก็ปรึกษากับแม่อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เริ่มทำมันก็จะเกิดจากสิ่งที่เราคิดค,คิดแล้วก,แวก็แล้วก็ทำอะครับ แล้วเราก็จะไปแก้ปัญหาเอาแต่ผมก็จะมีแผนคร่าวๆเหมือนกันว่าสเต็ปมันจะเดินประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็จะคอยตบให้เข้าที่เข้าทางจากจากคำปรึกษาของโค้ชกันเงินกับกับคุณแม,ม่มีการไปตรวจสอบธุรกิจไหมฮะว่าธุรกิจนี้เนี่ยคนอื่นเคยทํำไหมไปนะครับไปมีเป็นกไไน็ไปถามไปถามก็ไป ไปถามคนที่เขาเคยทํามาก่อนนะครับหรือรว่าสไตล์ร้านที่เขาที่เราคิดว่าเออเนี่ยเป็นแบบแบบสไตล์ที่ที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยครับ,รบก็ไปถามว่าเป็นยังไงก็มองดูวิเคราะห์เ,ะเอาด้วยวิเคราะห์เองด้วยว่าเออจุดเด่นจุดด้อยเขาเป็นยังไงแล้วก็ถามว่าเออหัวใจหลักที่เขาทําแล้วจะอยู่ได้เป็นยังไงเพราะฉะน,น,นะั้นก็ต้องศึกษาจากผู้ใหญ่ด้วยใช่ด้วยครับมีการศึกษาจากทางอินเทอร์เน็ตรหรือว่าหนังสืออะไรไหมครับ ก็ด้วยครับก็อ่านพวกหนังสือการเงินอะไรก็อ่านกันรวมๆกันไปใช่ใชแต่ว่าช่องทางนี้ไม่ใช่ช่องทางเดียวในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องของสินค้าของเราแม่ร่ะว่ามีใน facebook ด้วยใช่ครับเป็นยังไงบ้างฮะใน facebook ของเราครับก็จะใช้ชื่อว่าไก่ส p ม o m นะครันะครับ,รบก็คือสามารถ พูดคุยในมันเรามีบล็อกในนั้นเราก็พูดพูดคุยตอบโต้กันได้สั่งสินค้าน,นั้นเลยก็ได้ครับผมติชมอะไรได้หมดเลยครับอืมคือสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ได้ครับสั่งยังไงฮะสมมุติว่าถ้าผมสนใจปุ๊บพิมพ์เข้าไปละใน a c e บ o o k บอกว่าอยากได้เสื้อตัวนี้ยังไงบ้างแล้วการจัดส่งอะไรเป็นยังไงบ้างก็สั่งผ่านสั่งผ่าน a c e b o o k เลยก็ได้รครับ,รบแล้วผมก็จะไปตอบเองอหรือว่าจะสั่งเข้ามาในอีเมลก็ได้ก็ สั่งอยากได้เสื้อตัวไหนก็สั่งเข้ามาเลยเดี๋ยวเราก็ตอบกลับไปหมดครับก็มีแบบเสื้อให้เลือกภายในเว็บอยู่แล้วครับอืมก็ส่งรูปภาพมามีแบบเสื้อด้วยแล้วก็อยากที่จะได้พาพของตัวเราเองก็ส่งมาได้ใช่ครับอืมอย่างการทําตอนนี้เนี่ยถือว่ารายได้ดีไหมก็โอเคนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ก็ก็ดูแลตัวเองได้ในระดับแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเยอะอะไรมากครับแต่มันก็ ผมก็คิดว่ามันจะเป็นสเต็ปในการก้าวของมันไปเพราะว่าผมก็มองถึงว่าเสื้อเนี้ผมก็จะต่อยอดไปเป็นหนังสือคือจริงๆผมอยากจะทําสําหรับพิมพ์ด้วยครับมันก็ผมก็ทําให้มันโยงลิงก์กันได้คืออย่างแพนด้าที่มันมีสตอรี่ผมก็จะเขียนออกมาเป็นเป็นหนังสือที่เป็นสตอรี่เมนหลักของอันนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะโยงกันได้แบบพอนังสือออกมันก็จะโยงกลับมาที่เสื้อได้อีกทีนึงเหมือนกันเพราะว่าต้องขอชื่นชมคือเป็นน้องเด็กๆอยู่เลยเนี่ย ก็คือเริ่มต้นธุรกิจขึ้นมาเองนะครับในการสร้างสารรค์นะครับแล้วก็หารายได้ให้ตัวเองด้วยเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อย่างเด็กท้ายที่สุดนี้โปรโมทร้านหน่อยฮะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างตอนนี้สินค้าในอนาคตจะเป็นยังไงอ่ะเอาเลยครับอ่าครับก็เรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะผมอ่าอยู่ที่โครงการ7ซอย5ครับผมเปิดทุกวันเสาร,ร์อาทิตย์ ก็คือตอนนี้ก็จะมีเสื้อหลากหลายให้เลือกครับประมาณ30กว่าลายแล้วก็ลายล่าสุดตอนนี้จะเป็นลายนี้นะครับผมครับเขียนโดยพี่เอกครับผมพี่เอกกระสือพี่เอกกระสิ์ครับผมลายเป็นคนหน้าตาปลาใช่ครับผมชอบกในเว็บไซต์ก็คือเซิร์ชไปใน Google ก็ได้ครับว่าไก่สามเสื้อมีเรื่อง หรือว่าเป็นไก่สามเสื้อหน้าคนก็จะมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็ f a c e b o o k ขึ้นมาใช่ครับตอนนี้โด่งดังออกไปหลายรายการแล้วนะครับวันนี้อีกหนึ่งรายการของเรานะฮะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณรันี่เป็นกานะนะฮะเสื้อที่ไม่เหมือนใครนะเราอยากได้ลายลายเราก็ทำไป S <S <S นันทวันอยากได้ลายใครดีฉันเหรอน้องหมาที่บ้านน้องหมาใช่ไหมออน่ารักนะก็เอารูปถ่ายไปให้เขาใช่เดี๋ยวขาพลางล่างล่าง,างใช้คอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บโอ้โหเป็นหน้าเราจริงๆอันนี้อันนี้ทำไปเป็นของขวัญได้ด้วยนะใช่ใช่มันมีมูลค่าในตัวเองไงจากเดิมแล้ว สื้อยืดตัวหนึ่งอาจจะไม่กี่สิบบาทรราเป็นที่ก็ร้อยกว่าบาทเ่ยแต่ตัวนี้ขายได้ไหลายร้อยเลยทีเดียวน้นองเขายังเด็กเลยมีไอเดียนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะเอาไอเดียมาต่อยอดทําธุรกิจของคุณนั้นมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นช่วงของ SME เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่าเดีย๋ยวช่วงหน้ามาดูไอกันบ้างค่ะเดี๋ยวกลับมาครับ